สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับทีมงาน SportSocker กันอีกครั้งนะครับ คลิปนี้เราไปกันที่กันโชซีเรียอาของอิตาลีนะครับเป็นคู่ระหว่าง เอซี มิลานพบยูเวนตุสนะครับแข่งขันในเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีตามเวลาในประเทศไทยนะครับ ทางเจ้าถิ่นครับ เอซี มิลานทีมอันดับเจ็ดของตารางนะครับนับตั้งแต่กลับมาลงสนามรอบใหม่ถือว่าทำผลงานได้ดีเลยครับ ลงเล่นไปแล้วสี่เกมในลีกยังไม่แพ้ใครชนะได้ถึงสามเกมเสมอหนึ่งก็เกมล่าสุดบุกไปชนะลาซิโอได้ถึงสามประตูต่อศูนย์นะครับ เกมนี้จะต้องเปิดบ้านรอรับการมาเยือนของจ่าฝูงอย่างยูเวนตุสนะฮะ ที่ผลงานยอดเยี่ยมอีกเช่นกันครับกลับมาลงสนามในลีกไปแล้วสี่เกมเท่ากันชนะรวดถึงสี่เกมนัดล่าสุดนี่เปิดบ้านถล่มโตริโนไปได้ถึงสี่ประตูต่อหนึ่งครับ ด้านความพร้อมของตัวผู้เล่นทั้งสองทีมในเกมนี้นะครับ เจ้าบ้านจะไม่มีทางด้านของซามูคาสติเลโยนะครับ มาเตโอมูซัคคิโอเลโอดูอาเต้นะฮะ บาดเจ็บทั้งหมดนะครับ ส่วนทีมเยือน อย่าง ยูเวนตุสนะฮะ จะขาดทางด้านของอเล็กซานโดซาเมคิเดล่านะฮะ เมริเดมิลันนะฮะและคิเอลินี บาดเจ็บทั้งหมดเช่นกันครับรวมจะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านของเปาโลดิบาล่าและทางด้านของเดลิกนะฮะ ติดโทษแบนทั้งคู่นะครับสองคนนี้ ถึงแม้ เอซี มิลานจะกำลังอยู่ในช่วงที่ฟอร์มยอดเยี่ยมนะครับแต่เกมนี้ไม่น่าจะต้านความแข็งแกร่งของทีมเยือนได้อย่างยูเวนตุสนะฮะ เชื่อว่าเกมนี้ยูเวนตุสมีดีพอจะบุกมาเอาชนะได้และเก็บสามแต้มกลับไปนะครับ เรามาดูเรทราคาที่น่าสนใจกันครับ ผมมองไปที่ยูเวนตุสต่อ ศูนย์จุดห้า นะครับ หรือว่าต่อครึ่งลูกนะครับ ราคาน้ำอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดหก นะครับเป็นราคาน้ำแดงนะครับแทง หนึ่งพัน ได้ หนึ่งพัน โอเคครับ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม แล้วพบกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ